นะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สุดหล่อสุดสวยของ Armor ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของสัตว์ขี่กันนะครับ ก่อนที่กิจจะหมดไปเนาะอันนี้ก็เป็นกิจนะครับ return เนาะที่เขายังย้อนกลับมาขายสัตว์ขี่นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าคุณสมบัติสัตว์ขี่เนี่ยมันมีกี่อ่าอย่างเนาะมีกี่ประเภทนะครับมันสามารถช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ มันคุ้มกับเงินที่เพื่อนๆจะเสียไปหรือเปล่านะครับ มันคุ้มกับเงินหลังตู้เย็นที่เพื่อนๆจะเอาไปซื้อหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะฮะ อ่ะคุณประโยชน์มันมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ มาเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูสัตว์ขี่นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ เก็บกิจก่อนนะครับ แล้วก็เราไปสุ่มของขวัญดูนะว่าจะได้อะไรนะครับอ่ะก่อนจะไปสุ่มของขวัญเล็กน้อยเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะครับสัตว์ขี่ในตำนานกันก่อนนะครับ เจ้าสองตัวนี้เนาะเจ้ากวางกับเจ้าเสือนะครับว่าเราจะเลือกอะไรดีนะครับในงบ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับตัวนี้ก็คือราคาเท่ากันนะครับ แต่ว่า คุณสมบัติของเขาเนี่ยต่างกันนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะอืมบางคนอาจจะชอบเจ้ากวางนะครับเป็นสาวสายแบ๊วสุดสวยอะไรประมาณนี้อาจจะชอบแบบอะไรสไตล์แบบน่ารักนะครับแต่ว่าเป็นผู้ชายแบบเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราแม่งแมนๆว่าอะไรประมาณนี้ไม่ติ่มเว้ยอะไรชอบเท่ๆอ่ะก็อาจจะเลือกแบบเจ้าเสือไปได้เว้ยอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะ <laughs> เออแต่ว่าคนไหนที่แบบ เป็นผู้ชายแบบเฮ้ยแบบชอบความน่ารักก็เอาได้นะอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันครับว่ามันเพิ่มอะไรกันบ้างเนาะอ่าเจ้ากวางเองครับเขาจะเพิ่ม เอช พี มานะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน เนาะ เอ ที เค นะครับประมาณเก้าร้อยนะ เดฟนะครับประมาณสี่ร้อยกว่าเนาะอ่าส่วนนี้ก็คือค่าต่างๆเนาะคุณสมบัติพิเศษของสัตว์ขี่นะครับ ถ้าเลือดเราเหลือต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาจะทำการนะครับลด damage ศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม damage เราอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสามวิ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสือม่วงเนี่ย เขาจะช่วยเรานะครับเพิ่มนะครับอ่าในส่วนของ เอช พี นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เยอะกว่าเจ้ากวางนะ เอ ที เค หนึ่งพันสองร้อย เท่ากันเลยนะแต่เยอะกว่าในส่วนของ เอช พี ครับแล้วก็คุณสมบัติพิเศษเขาเนี่ยเขาขณะที่เราไล่ล่า ultimate เนี่ยครับเขาจะทำการแบบว่าตีตาม เอช พี เว้ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะตีศัตรูครับตาม เอช พี สูงสุดของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ก็ cooldown สิบห้า วินาทีก็ไม่ได้นานอะไรนะครับขณะที่เราไล่ล่า ultimate ติดก็ถือว่าทำการนับอ่า cooldown เลยนั่นเองนะครับอืม ก็จะเร็วกว่าเจ้ากวางประมาณหนึ่งอ่าประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิเว้ยอ่าประมาณนั้น เนี่ยแต่ว่าคุณสมบัติเจ้ากวางอาจจะดีกว่าเพราะว่ามันจะอารมณ์เหมือนปีกหกกับปีกเจ็ดเว้ยลด damage แล้วก็เพิ่ม damage ให้เรานะครับแต่ว่าเจ้าตี ultimate เองของเจ้าเสือขาวก็มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของสัตว์ขี่ที่เพื่อนๆอยากอ่าได้ฟรีเนาะสำหรับสายฟรีก็สามารถมาเก็บตรงนี้ได้นะครับก็มาเก็บเสือทองได้นะครับคนไหนที่ไม่อยากเติมนะครับ แล้วก็จะมีเรียกว่าม้าม่วงด้วยนะครับอ่าไม่ต้องเอาเจ้ากวางก็ได้นะม้าม่วงก็ถือว่าสวย เจ้า Dark Lord ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับมา Dark Lord นั้นถ้าเป็นยุค พี ซี เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะบอกเลยเป็นอะไรที่แบบโคตรเจ๋งอะผมก็ชอบอะสมัย พี ซี อะคุณผู้ชมทันกันหรือเปล่าครับภาพ พี ซี ผมคิดว่าคนที่มาเล่นเกมเนี่ยอาจจะทันกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเกมดักแก่ถูกป่ะอ่าแล้วก็เจ้าเสือดำเนี่ยผมได้ทำการเก็บไปแล้วนะผมจะทำการอ่าหลอมให้ดูเนาะว่าเก็บกี่วันได้อะไรยังไงเนาะเพราะว่าเจ้าเสือดำเนี่ยมันสามารถเก็บได้วันละสองชิ้นนะครับอืมตัวนี้จะอยู่ในเป้เรานะครับก็สวยคนละอีแบบหนึ่งเนาะแต่ว่าจะสู้อ่าเสือทองไม่ได้นะครับสำหรับสายฟรีที่ฟิวเนาะอ่าฟิวชั่นมันมานะครับผมคิดว่าเสือทองเนี่ยดู เหลื่อมตามากกว่าเว้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกิจกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปจัดเจ้าเสือทองสุดเท่นะครับไม่ใช่เสือทองเลยเสือขาวถูกป่ะเจ้าเสือขาวสุดเท่น่ะเป็นเทพตำนานแห่งสัตว์ขี่นะผมว่ามันตัวใหญ่มากเลยนะเวลาขี่มันเนี่ยผมว่า มันตัวใหญ่นะเออมันตัวใหญ่แล้วมันมีปีกแล้วมันเท่ว่ะอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วมันดูตัวแบบอ้วนๆใหญ่ๆอ่ะ ต่างกับอ่าเจ้าเสือแดงนะครับเป็นอะไรที่แบบ เท่ว่ะเออต้องบอกว่าเท่ว่ะเออไปเดี๋ยวเรามาเปิดกิจกรรมอ่าวงล้อกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปจัดเจ้าเสือในตำนานสุดหล่อของเรานะฮะอ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเนาะว่าอัตราการ drop rate ของมันเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องสุ่มครบสามสิบอ่าครั้งหรือไม่นะครับเราจะได้ item rare นะอืมเดี๋ยวเรามาดูกันฮะผมคิดว่าในกิจกรรมของ MUclassic เองครับทุกครั้งที่เราเปิดเนี่ยเราจะต้องถึงการันตีถูกต้องปะหมายความว่าโอกาสน้อยมากๆครับแบบน้อยแบบน้อยจริงๆเลยอะ ที่จะได้แบบเปิดครั้งสองครั้งห้าครั้งสิบครั้งแล้วแม่งได้ของดีเลยอะ เออคนที่เขาเปิดได้อะเขาแบบ มึงต้องโชคดีมากๆอะไรประมาณเนี้ยเออผมเองอะไม่เคยโชคดีจะเปิดได้แบบว่าห้าครั้งสิบครั้งอะไรประมาณนั้นเลยเว้ยพอผมเองเนี่ย สุด max ครับต้องการันตีเท่านั้นเว้ยเออไม่การันตีนี่คือไม่ได้ใครเป็นเหมือนผมบ้างวะเออทุกอย่างแม่งต้องการันตีเว้ยเออถ้าแม่งไม่การันตีอ่ะคือแม่งไม่ออกว่ะเออ item rare ไม่ออกเลยเว้ย ไปตอนนี้ก็เปิดไปรัวๆห้าสามสิบครับอ่าในช่วงสิบยี่สิบนะผมไม่ได้หวังอะไรเลยเว้ยเออเราไปดูที่รอบที่สามสิบกันเพราะว่ามันก็ได้ rare อยู่แล้วใช่ปะไอ้เจ้าเกมตัวเนี้ยคือแม่งการันตีทุกอย่างเลยเพราะว่าคุณน่ะ ต้องได้การันตีถึงจะได้เออ <laughs> ไปทางนี้ก็ได้ผลไม้แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสัตว์ขี่กันบ้างนะครับว่าเจ้าสัตว์ขี่น่ะมันช่วยอะไรนะครับแม่เดี๋ยวเรามายกนะครับตัวอย่างที่หนึ่งกันนะครับว่าสัตว์ขี่มันทำอะไรได้ครับผมยกตัวอย่างเป็นอันดับแรกเนาะก็คือเพิ่ม move speed ให้เรานะครับก็คือความเร็วเคลื่อนที่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ เอ็ม เอส พี ดี นะครับอ่าเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับเจ้าสัตว์ขี่สายฟรีเนาะอืม แล้วก็สัตว์ขี่ที่เราเติมมาครับก็คือเป็นสัตว์ขี่ที่เราต้องใช้งบประมาณในการอ่า เติมนะครับหรือว่า budget ในการอ่าหามานะฮะตรงนี้ก็คือจะได้ความเร็วนะครับต่างจากสัตว์ขี่สายฟรีนะครับอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตรงนี้เขาให้มาอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการเติมสะสมนะครับเจ้าเสือแดงนะฮะตรงนี้ก็เป็นการเคลื่อนที่ที่เร็วกว่าอ่าเจ้าอ่านกกระจอกเทศอะไรประมาณเนี้ยเนาะสัตว์ขี่ระดับเกรดต่ำนะฮะ ส่วนเจ้าเสือแดงเนี่ยก็จะเป็นเกรดกลางๆเนาะ นะแต่เรามาดูในเรื่องของสัตว์ขี่ในตำนานกันบ้างนะครับสัตว์ขี่เกรดสูงนะ ตรงนี้เขาก็จะได้ให้ move speed ที่แตกต่างกันเนาะอ่าแล้วก็ในส่วนของเจ้ากวางเนี่ยก็จะให้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เท่ากับเสือแดงครับอืม แต่ว่าเจ้าเสือขาวเองครับมันจะเยอะกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเนาะเพราะว่าอาจจะแกล้งได้ง่ายนะครับวิ่งเติมวิ่งออกอะไรประมาณนี้ขี่สัตว์ขี่หนีได้อะไรประมาณนั้น อ่าแล้วในส่วนของ move speed นะก็จะอยู่ในค่าด้านหลังของอ่าการอัพ status เนาะตรงนี้เขาก็จะบอกครับว่าขณะที่เราลงสัตว์ขี่ครับค่า status มันจะหายไปเนาะขณะที่เราขี่สัตว์ขี่เนี่ยก็จะ move speed เราครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะอันนี้คือของผมนะของคุณผู้ชมอาจจะไม่เท่าผมก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีสัตว์ขี่ที่เยอะกว่าหรือน้อยกว่าเนาะอ่าค่ามันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อ่าเพราะว่าค่าข้างหลังครับมันจะมีอ่า barrier นะฮะก็คือแบบว่าเพิ่มอ่าเพิ่มลดตามอ่า status นะครับแล้วก็เพิ่มค่าสถานะต่างๆณปัจจุบันด้วยนะครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับค่ามันจะวิ่งข้างหลังเราอาจจะมองไม่เห็นเนาะแล้วก็ในส่วนของ เอช พี ก็จะได้แตกต่างกันไปนะครับ เอช พี ตรงนี้นะครับคุณสมบัติตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้ยกตัวอย่างให้ชัดเจนเนาะเพราะว่าผมอัพไปค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ในส่วนของสัตว์ขี่เนี่ยเราใส่อุปกรณ์มาแล้วนะครับอืม เพราะว่าค่าดั้งเดิมหรือว่าค่า original นะครับมันอาจจะไม่ได้เท่ากับสัตว์ขี่ที่เราได้มาแบบ เอ่อใหม่ๆเลยอะไรประมาณเนี้ยครับแบบว่าตัวที่เราได้มาใหม่ๆครับคุณสมบัติปกติของเขาอ่ะมันจะไม่เท่าอ่าหลักไม่ขึ้นมาถึงหลักแสนเนาะมันจะอยู่ที่หลักหมื่นครับ ยกตัวอย่างเจ้าเสือฟ้าตัวนี้เนาะเสือขาวนะครับเสือม่วงนะหรือว่าเพื่อนๆเรียกอะไรก็แล้วแต่เนาะเออมันก็อยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับในส่วนของ เอช พี นะครับเออมันก็จะได้ไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าในส่วนเนี่ยมันได้จากอุปกรณ์สัตว์ขี่ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ up level ครับอ่าการอัพต่างๆเนาะอัดเข้าไปนะครับมันก็ทำให้พลังเขาเยอะยิ่งขึ้นเนาะ อ่ะคุณสมบัติที่สองนะครับก็สามารถเนี่ยเอามาเพิ่มในส่วนของการปั่นสัตว์ขี่ได้นะครับอืม มันสามารถที่จะมาสามารถเก็บ เหรียญนะเหรียญแคมป์ได้นะครับตัวนี้เขาก็สามารถ ทำให้เราเนี่ยเออไปเก็บปีกหกได้ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับคนไหนที่มีสัตว์ขี่เยอะครับก็สามารถเอามาปั่นได้เนาะเออส่งสัตว์ขี่ได้ครับก็ทำให้เราเนี่ยอืมได้ปีกหกที่เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นนะครับคนไหนที่มีหนึ่งตัวสองตัวแบบเนี้ย มันก็ประมาณว่าให้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องหมุนเยอะขึ้นนะครับอาจจะต้องเข้ามาเช็คกันบ่อยครั้งเนาะ สำหรับคนไหนที่มีเยอะๆครับเขาอาจจะส่งสัตว์ขี่รอบเดียวก็คือจบนะครับไม่ต้องเข้ามาเช็ควุ่นวายอะไรมากเนาะทำกิจเสร็จส่งสัตว์ขี่เสร็จก็คือจบไปณวันนั้นเลยเนาะก็รอรับกิจกรรมได้เลยครับอืม มา เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าปีกเราแลกรับกันได้ยังไงนะครับสำหรับเหรียญแคลมเนี่ยมันสามารถแลกอะไรได้บ้างนะฮะ ในส่วนของเหรียญแคลมเนี่ยฮะมันสามารถแลกนะครับสัตว์ขี่นะครับเสือทองได้เนาะอ่าก็รวมไปถึงนะครับคุณสมบัติของตัวเนี่ยเขาเขาบอกว่าให้เก็บครบหนึ่งร้อยชิ้นนะครับเราก็จะได้ในส่วนของอ่าสัตว์ขี่สุดเท่นะครับสีทองอร่ามตามากเนาะอ่าคนไหนที่ต้องการเก็บแบบเนี้ยคือผมต้องบอกว่าโคตรต้องขยันมากนะต้องแบบโคตรขยันเลยอะเออหนึ่งร้อยชิ้นนะครับถึงจะได้เนาะเสือทองนะครับม้าม่วงนะครับม้าคลาสสิกของ Dark Lord นะครับม้ามืดนะอ่าประมาณนี้นะครับ ออกแนวเป็นม้านิลมังกรนะออกแบบ ก็ดูแบบดูแบบเท่อีกแบบเว้ยผมว่ามันคลาสสิกดีนะแต่มันอาจจะไม่ได้หวือหวามากเว้ยแต่ว่าผมก็หล่ออีกแบบอะไรประมาณนั้นสำหรับสายฟรีนะครับแต่ว่า ใช้งบประมาณก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับโอ้โห หนึ่งชิ้นนี่ฮะหนึ่งชิ้นนี่โคตรแพงนะถ้าห้าร้อยเหรียญนี่แบบแพงจัดๆเลยนะ อ่ะแล้วก็ปีกเนาะก็อยู่ประมาณห้าร้อยนะครับเหรียญแขวมนะฮะก็ตอนนี้ผมก็ยังกำลังเก็บเก็บอยู่เนาะอยู่ที่น่าจะขาดอยู่ประมาณสิบชิ้นนะเออกำลังแบบขอเพื่อนเพื่อนซื้อต่ออยู่นะเออลงขายตลาดให้ทีอะไรประมาณนี้เพื่อนในสมพันธ์นะอาจจะขอขอซื้อต่อเก็บเองนะน่าจะอีกนานอ่ะเพราะว่าวันหนึ่งอาจจะเก็บได้ประมาณหนึ่งชิ้นนะครับอืม อ่าแล้วก็ในในส่วนของ เหรียญแคมป์ก็สามารถซื้ออะไรได้หลายอย่างเลยนะอ่าที่เพื่อนๆแบบว่าลองมาเช็คดูนะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของสมพันธ์นะก็จะได้ในส่วนของเสือดำด้วยนะครับผมก็สะสมอยู่นะปัจจุบันนี้เสือดำตอนนี้ก็ได้ชิ้นส่วนมาไม่เยอะฮะนิดหน่อยนะ ตรงนี้ก็ดูเท่ไปแบบนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้หล่อเท่าเจ้าเสือแดงแล้วก็เจ้าเสือทองนะสำหรับเจ้าเสือดำเนี่ยอาจจะเป็นแบบดำด้านดูแบบไม่หวือหวาไม่เงาอะไรประมาณเนี้ยเออเท่าที่ผมสังเกตมานะอืมแต่ความหวือหวาความอร่ามตาเนี่ยผมว่าเสือแดงมันดูแบบ เท่กว่านะมันดูเงาดูเข้าแบบกับกราฟิกมากกว่าเว้ยเออประมาณนั้นไอ้เสือดำนี่มันแปลกๆว่ะเออผมดูตากับดูตัวมันดูแบบ มันแปลกๆอ่ะเออ <laughs> ลองสังเกตดูไหมเหมือนตามันบวมๆอ่ะ <laughs> อันนี้ความคิดของตัวผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคือผมว่าตามันบวมๆไม่ค่อยเท่ว่ะอืม อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ skill สัตว์ขี่กันบ้างนะครับอันนี้เขาก็จะมีความสามารถแตกต่างแตกต่างกันไปเนาะเจ้าเสือแดงเนี่ยครับเขาจะบอกว่าเนี่ย เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออเขาก็จะมีในส่วนของว่าถ้าเลือดเราต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นอมตะนะครับสามวิเนาะโดยที่ว่าเขาเนี่ยจะ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีนะครับ ถามว่าดีไหมผมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆใส่สัตว์ขี่เนี่ยหวังเท่กันถูกป่ะเพื่อนๆเนี่ยหวังเท่กันหวังหล่อกันประมาณเนี้ยผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าได้ passive มาเพิ่มมันก็ดีมากๆครับสำหรับสัตว์ขี่ที่ต้องเติมสะสมหกอ่าหกร้อยบาทนะครับ เป็นอะไรที่ผมว่ามันมันก็ดีอ่ะเออเจ้าเสือแดงครับมันเป็นเกรดกลางๆที่เราได้มาประมาณเนี้ยคือขณะที่เลือดต่ำกว่ายี่สิบเปอร์เป็นอมตะสามวิก็มันก็เป็นอะไรที่แบบช่วยเราได้เยอะนะอะไรประมาณนั้นอืม แล้วก็ skill ที่สองเขาเนาะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเฮ้ยเจ้าสายฟ้าเนี่ยครับมีโอกาสนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าที่จะสร้าง damage เนาะอ่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ศัตรูโดยรอบเนาะอ่าประมาณนี้นะครับสิบเป้าหมายนะครับโดยที่มีอ่าระยะห้าเมตรครับ cooldown สามสิบวินาทีนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่กลางๆนะครับถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ค่อยดีมากเนาะแต่ว่า skill ที่ทำมาโดยรอบนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าก็ถือว่าสิบเป้าหมายเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับใช้ฟาร์มได้นะประมาณนี้คือหลักๆเลยที่เขาให้เรามาเนี่ยก็คือทำ damage ใส่อ่าบอสนะครับหรือว่าเป็น monster ต่างๆเนาะได้เพิ่มนะครับอ่าเพิ่มเป้าหมายโดยรอบของเรานั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยฟาร์มเร็วได้ขึ้นเนาะอืม ทำให้เราได้ฟาร์มเร็วฟาร์มอะไรแบบเนี้ยเอออันนี้ผมมองว่ามันอยู่ที่การดันบอสซะมากกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปครับว่าอ่ะ เจ้าเจ้าเสือฟ้าเนี่ยครับเออเสือขาวเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างเนาะเสือขาวหรือว่าเจ้าอ่า กวางน้อยนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะอืม ตรงนี้เจ้าเสือเขาจะบอกว่าขณะที่เรารำ ultimate เนี่ยครับมีโอกาสนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะตีตาม เอช พี ของเรานะครับ cooldown ก็อยู่ที่สิบวินาทีนะครับอ่าอยู่ที่สิบห้าวินาทีนะครับก็เป็นอะไรที่เร็วนะฮะแล้วก็เจ้ากวางก็อยู่ที่อ่าถ้าเลือดเราต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับมันก็จะทำการเพิ่ม damage ตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์ ลด damage คู่ต่อสู้อีก ยี่สิบเปอร์ นะครับทำให้เขาตีเราเบาลงเราตีเขาแรงขึ้นเนาะอ่าแต่ว่า cooldown เนี่ยนานไปหน่อยนะครับสองนาทีเลยทีเดียวนะครับทำให้เราเนี่ย ต้องรอ cooldown กันนานมากนะครับอาจจะต้องอาศัยเฟช่วยนะครับทำให้ลด damage คู่ต่อสู้นะครับทำให้อ่า passive ของสัตว์ขี่เนี่ยมันทำงานได้ครบรอบครบนาทีครั้งนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างนานเนาะในส่วนของ หนึ่งสองนาทีเลยนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวินะฮะอ่า แต่ว่าตรงเนี้ย move speed ของเจ้าเสือขาวจะได้เยอะกว่านะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็อัตราการ cooldown ก็อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขณะที่เราไล่ล่า ultimate นะครับ ตี ultimate เนาะ ขณะที่ติด ultimate น่ะ มันจะทำตา มันทำการแบบว่าตีตาม อ่า เอช พี สูงสุดณ ปัจจุบันของเรานะครับ อ่า ว่าเราอะ ณ ปัจจุบันเนี่ย เอช พี เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยครับ ทำให้เราตีศัตรูได้ตาม เอช พี นั่นเองนะฮะ ยิ่งถึกยิ่งดีนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ อืม พี่บอกยิ่งถึกยิ่งดีเนี่ยเราไม่ต้องแบบทำตามอัพ วี ที แม่งเลยไหม <laughs> อันนั้นก็เวอร์ไปเนาะคุณผู้ชม เออ ก็อัพปกตินะ แต่ว่าเดี๋ยวมันทำการตีตาม เอช พี ให้เองเนาะ แล้วผมขอพิมพ์คุยกับทีมงานก่อนนะฮะ ข้ามเซิร์ฟ เดี๋ยวนะ ทีมงานขอผม fight นะฮะ ขอผม test damage นะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เขาน่าจะพลังลบกว่าผมค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองไป test นะ เพราะว่าเขาเป็นสาย magic นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ อาจจะทำคลิปอันนี้ให้ดูเนาะ ในเรื่องของการ test damage นะครับ กับเอ่อ เอ่อคู่ต่อสู้นะครับ ที่ damage เยอะกว่าเรานะครับเอ่อหลัก สามสิบ กว่าล้านนะอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเราเนี่ย ยี่สิบหก ล้าน ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะไหวกันหรือเปล่านะสำหรับไนท์คุงเนาะอ่ามาสู้กับ magic ครับว่าจะไหวหรือเปล่าเนาะ กับพลังลบที่มากกว่าเรามหาศาลเลยนะ แต่ว่า เรามีใบนะฮะ แต่ว่าใบเองเราก็โดน nerf ไปแล้วนะครับสำหรับการใบนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมัน cooldown เร็วกว่านี้นะ แต่ว่าตอนเนี้ยมัน cooldown นานขึ้นเว้ยอ่าแล้วก็มันมันใบสั้นลงเว้ยอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเสือขาวก่อนสักครู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนได้เสือขาวเนี่ยว่ามันจะหล่อขนาดไหนไป อ่ะเดี๋ยวขณะที่ผมเติมไปนะครับ เราก็มาคุยเม้าท์มอยกันนะครับว่า สัตว์ขี่ของเพื่อนๆเนี่ยมีใครจัดกันบ้างนะ มีใครจัดตามผมกันบ้างครับ คลิปก่อนๆเนี่ยถ้าใครดูคลิปอ่าก่อนหน้าที่ผมปล่อยไปใช่ป่ะผมบอกว่าผมจะจัดเสือขาวแน่นอนแต่วันนี้ผมก็ตามคำเรียกร้องฮะผมก็มาจัดเสือขาวให้ผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะ อ่าหลังจากจัดเสือขาวเสร็จขออนุญาตเก็บแพ็คใต้เท้าเพิ่มนะฮะเพราะว่าจะได้แบบเป็นวงฟ้าเท่ๆอะไรประมาณนี้ผมเก็บมาได้ประมาณห้าสิบกว่าชิ้นแล้วคุณผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวให้มันครบหนึ่งร้อยชิ้นนะครับอาจจะไปเปิดวงต่อไปนะฮะอะไรประมาณนั้นนะอืม เดี๋ยวขอสะสมก่อนนะครับว่าเขาใช้กันกี่ชิ้นนะอ่าสำหรับการเปิดวงถัดไปนะฮะ เรามาดูเนาะคนไหนที่อยากสอบถามเกี่ยวกับใช้กี่ชิ้นเปิดวงสีนั้นได้สีนี้ได้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้ครับแล้วก็ลองมาพูดคุยกันนะว่าเพื่อนๆจัดเสือขาวตามผมกันหรือเปล่านะครับหรือว่าไปชอบเจ้ากวางน้อยสุดสวยอะไรประมาณนี้ก็อ่าลองคอมเมนต์กันได้นะครับเข้ามาพูดคุยกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดแพ็ค <laughs> ผมนี่จัดเยอะจัดเลยนะเดี๋ยวขอจัดแพ็คอ่ามานาเพิ่มก่อนนะครับอ่าน้ำยาอ่า อี พี นะเพราะว่าผมหมดไปแล้วเจ็ดวันนะฮะเจ็ดวันเติมที่หนึ่งครับห้าสิบเก้าบาทอะไรประมาณนี้ครับก็สามารถทำให้ อี พี ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้อย่างทวีคูณเลยนะต้องบอกว่าเยอะนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเพิ่มเติมนิดหน่อยเนาะเพราะว่าจะได้ในส่วนของ อี พี เพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่อยากตามเพื่อนเยอะนะเพราะว่าการทำกิจผมก็ตามเพื่อนเยอะอยู่แล้วในการเติมอ่า เพชรนะครับอ่าเพชรเยอะนะครับแล้วก็ไปลงกิจซะส่วนใหญ่นะครับผมไม่ค่อยได้ลงทบชุดเท่าไหร่เลยไม่ค่อยได้เพิ่มพลังอ่าพลังลบนะครับไม่ค่อยได้เพิ่ม damage ให้ตัวเองเลยนะครับไปทำกิจหมดนะแล้วเพื่อนก็ถามกันว่าเฮ้ยทำไมพลังลบเท่านี้ V เท่านั้น V เท่านี้คือเติมมาเนี่ย ไม่ได้เพิ่มพลังลบเลยเว้ยทำกิจให้ผู้ชมได้รับชมกันหมดเลยเว้ยไปเปิดกิจนั่นกิจนี่โคตรเกลือ หมดไปเป็นล้านสองล้านแล้วเพชรผมอะ เออพลังลบแม่งก็เลยไม่ขึ้นนะเดี๋ยวอาจจะมี บางคลิปนะที่ผมแบบต้องดันพลังลบจริงๆและอาจจะต้องดันไปสามสิบสี่สิบล้านแล้วเออไม่ไหวแล้วคือพลังตามเพื่อนมากนะแล้วเวลาเราไปลงกิจต่างๆนะช่วยเพื่อนไม่ค่อยได้เว้ยอืม ผมแม่งเกรงใจเพื่อนเว้ย ช่วยเออช่วยเหลือเพื่อนไม่ค่อยได้เดี๋ยวต้องดันพลังลบขึ้นสามสิบสี่สิบล้านแล้ว ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมผมอ่าหมดกับกิจเพชรไปค่อนข้างเยอะแล้วครับ เออ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวต้องทำเอ่อกิจดันพลังลบกันบ้างแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ไม่ไหวแล้วเออเพื่อนๆเนี่ยไปไกลกันมากแล้วนะครับแต่ว่าผมเป็นแนวทางได้นี่ผมแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะที่เป็นแนวทางได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกับเสือขาวกันบ้างเนาะอ่าตอนนี้ก็จัดมาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาขี่เสือขาวกันครับอืม อ่ะเดี๋ยวลองขี่เสือขาวดูนะครับว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเนาะ อ่าการขี่เสือขาวเสือแดงมันต่างกันไหม <laughs> เป็นไงมันก็เท่กว่าอยู่แล้วว่าเสืออะไรมีปีกวะเออมันเป็นเทพแห่งเสือแบบวะเหมือนแบบเสือในวรรณคดีหรือเปล่าวะเฮ้ยแม่งมีปีกว่ะอะไรเงี้ยเออโคตรเท่อ่ะตัวนี้ก็อัพพลังลบไปฮะอ่ะเดี๋ยวอัพพลังเจ้าเสือนะอัพเลเวลอะครับเพิ่มพลังให้เขาก่อนเนาะอ่ะตัวนี้ก็คือว่าเวลาเราเพิ่มเนี่ยคือค่าของ เอช พี ค่าของ เอ ที เค นะครับต่างๆมันก็จะเพิ่มไปเนาะอ่าทำให้เราเนี่ยมีพลังลบที่มากขึ้นเนาะเจ้าเสือเองก็จะมีในส่วนของ เอช พี อะไรที่มากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปขี่ให้ดูนะครับมันเท่ขนาดไหนนะผมว่ามันเท่นะมันตัวใหญ่อะเออผมชอบตรงที่ว่ามันตัวใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ แล้วหน้ามันหล่อมากเลยนะผมชอบตามันอะตากับหน้ามันอะคุณผู้ชมชอบชอบส่วนไหนมันวะผมชอบหน้ามันอะชอบหน้ามันชอบตาเว้ยแต่มันมีปีกมันมันเท่อะเออผมชอบเว้ยเออตัวเนี้ยเอาปีกคนออกเลยไหมขี่แบบไม่ต้องมีปีกเลย <laughs> ปีกเหมือนมันทับกันปะเออปีมีปีกคนด้วยปีกเสือด้วยเออเอาปีกคนออกเนาะเฮ้ยเดี๋ยวกิจมาแล้วคุณผู้ชมผมอาจจะได้ไปลงกิจเพิ่มแล้วนะครับวันนี้ก็มาจัดให้ดูแล้วนะครับสำหรับเสือขาวเนาะแล้วก็มารีวิวนะครับว่ามันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับแล้วก็มีเยอะเนี่ยมันสามารถส่งสัตว์ขี่ได้ด้วยเนาะเพิ่มพลังให้เราได้แล้วก็คุณสมบัติพิเศษเอฟเฟกต์ของสัตว์ขี่ต่างๆนะครับก็ไม่เหมือนกันเนาะเอออะไรประมาณเนี้ยอ่ะโอ้โหมี B ด้วย บี สิบเอ็ด อาจจะได้รับ status เพิ่มไหมเนี่ยเออไปรับไปของฟรีนะ status มาแล้วอ่ะได้รับฟรีด้วยอืมโอเคแล้วก็ในส่วนเนี้ยมันก็จะเพิ่มต่างๆให้เราเนาะพลังลบต่างๆแล้วค่าคุณสมบัติพิเศษนะครับมันก็ช่วยให้เราเนี่ยอ่า พี วี พี ได้ดีขึ้นนะครับอ่าสามารถต่อกรคู่ต่อสู้ได้ดีขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับก็จบกันที่การขี่เสือขาวสุดเท่ของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะให้ผมทำคลิปต่อไปอยากให้แนะนำแนวทางไหนนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเฟซส่วนตัวนะครับหรือว่า ไลน์ แอดนะครับที่ผมเคยให้ไปนะครับรวมไปถึงนะครับคอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลยครับอ่าผมตอบทุกเมนต์อยู่แล้วนะครับอาจจะตอบช้านะครับแต่ตอบนะอะไรประมาณนี้นะโอเคนะอ่าอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้อาร์เมอร์ด้วยนะครับ ยกนิ้วนิ้วกลางครับแล้วก็จิ้มอ่า subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอ่ะเสือขาวสุดเท่เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมไว้เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย